คอนโดใหม่ built-in ครบ และเฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่ แถมอยู่ใกล้เซ็นทรัล รัตนาธิเบศร์ตลาดต้นสัก และ MRT สายสีม่วง สถานีสะพานพระนั่งเกล้า ที่นี่เลย เซล รัตนาธิเบศร์สอง พรีเมียมคอนโด low rise สุด private มาดูห้องพักกันดีกว่า นี่คือห้อง one bedroom ขนาด สามสิบ ตารางเมตร แบ่ง layout มาดีมาก ให้พื้นที่เยอะ feel เหมือนอยู่บ้านเลย ประตูเป็น digital door lock มาพร้อม video door phone เห็นหน้าและปลดล็อกจากล็อบบี้ได้ เข้ามาโซนแรกจะพบกับพื้นที่ครัว มาพร้อมเคาน์เตอร์ทำอาหาร ตู้เก็บของ และ built-in เครื่องใช้ไฟฟ้าจากฮาเฟเล่รวมถึงโต๊ะกินข้าวมาให้ด้วย ติดกันคือพื้นที่โซนนั่งเล่นที่มีขนาดกว้างขวาง เชื่อมต่อไปยังโซนพื้นที่ระเบียง ตรงนี้วางเครื่องซักผ้าได้ บรรยากาศแบบนี้ feel เหมือนอยู่บ้านสุดๆ บริเวณหน้าห้องน้ำมี built-in ชั้นวางของมาให้ด้วย ห้องน้ำใช้วัสดุแบบพรีเมียม พร้อมกระจกกั้นอาบน้ำและชั้นวางของแบบ built-in สุดท้ายก็คือห้องนอนนะครับ เขาให้พื้นที่มากว้างมาก โดยแบ่งเป็นโซนเตียงนอน โซนโต๊ะทำงาน หรือจะใช้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ มาพร้อมกับ built-in ตู้เสื้อผ้าแบบเต็มบาน ทั้งหมดนี้เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาท สนใจลงทะเบียนเยี่ยมชมโครงการ คลิกเลย หรือโทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม